สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งจอมนะครับวันนี้นะครับหากใครก็ตามนะครับทุกคนที่กำลังตามหารถเก๋งไซส์กลางนะครับที่ลักษณะดีไซน์ดูเท่นะครับล้ำสมัยนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับเป็นเจ้า Mazda สาม ตัว สองจุดศูนย์ S ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเราเลยนะครับ คันนี้นะครับดูลักษณะภายนอกนะครับดูล้ำสมัยมากนะทุกคนสวยงามนะครับตัวไฟอะไรดูรูปทรงลักษณะหน้าตาดีไซน์นะครับสวยงามจริงๆแล้วคันนี้ดูเท่นะครับอ่ะออปชั่นของเขานะครับเดี๋ยวผมมาเริ่มจากตัวไฟหน้ากันเลยนะครับมาดูกันตัวไฟหน้ากันตัวไฟหน้าครับอันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light มาให้อีกด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะครับอันนี้ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับก็ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับทุกคนมาเอาตาสัญลักษณ์โลโก้โครเมียมสวยๆแบบนี้เหมือนกันนะครับอ่า ถัดมาครับในส่วนของตัวล้อแม็กครับทุกคน ล้อแม็กนะครับอันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาดนะครับสิบแปดนิ้วนะครับอันนี้มาเข้าตัวยางดีสโตนนะครับขนาดตัวยางนะครับสองสองห้าทับสี่สิบห้านะครับอันนี้อ่า ตัวยางดูเข้ากับตัวรถนะครับสวยงามอันนี้เห็นไหม ดีไซน์ของเจ้า Mazda สาม ผมบอกเลยเนาะว่าสวยงามจริงๆนะครับล้ำสมัยมากๆนะคันนี้นะครับโอเคถัดมาถึงกระจกกระจกพับข้างครับทุกคนกระจกพับข้างนะครับอันนี้สีเดียวกับตัวรถนะครับที่สำคัญนะครับมีตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วย และเจ้า Mazda สาม คันนี้นะครับก็ยังมีระบบอัจฉริยะนะครับอย่างระบบ Smart Keyless Entry นะครับเพียงแค่เรากดปุ่มปุ่มเดียวก็สามารถล็อกรถได้และปลดล็อกรถได้นะครับอันนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับแต่ผมไปดูส่วนของด้านท้ายนะครับของเจ้า Mazda สาม คันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน ซึ่ง Mazda สาม คันนี้นะครับอันนี้ต้องขอบอกตรงๆนะทุกคนอันนี้เราครับเราทำไฟท้ายมาให้ใหม่นะครับทุกคนเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature นะครับเป็นไฟวิ่งนะครับอันนี้สวยงามนะตัวนี้นะครับ อ่าลักษณะดีไซน์หน้าตานะครับคือดูเข้าไปเหมือนแมลงปอทุกคน สวยงามนะครับอันนี้ ที่สำคัญนะครับ Mazda สาม คันนี้นะครับยังมีระบบความปลอดภัยนะครับเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังให้คุณถึงสี่จุดนะครับมากล้องมองภาพขณะถอยหลังอีกด้วยนะครับอันนี้สวยงามมากเนาะ โอเคนะครับดีไซน์ของภายนอกนะครับของเจ้า Mazda สามนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวทีนี้นะครับผมพาไปดูส่วนของดีไซน์ภายในนะครับและออปชั่นภายในตัวรถของเจ้า Mazda สามคันนี้ครับว่าจะมีอะไรบ้างครับตามมาดูกันเลย โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ภายในตัวรถนะครับของเจ้า Mazda สาม ตัว สองจุดศูนย์ S ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเรานะครับดีไซน์ภายในนะทุกคนคันนี้นะครับก็บอกแล้วนะทุกคนว่าดูล้ำสมัยนะครับคันนี้สวยงามมากนะครับดีไซน์ของเขาภายในนะครับมีลวดลายนะครับเขาวงสวยๆงามนี้ตรงส่วนคอนโซลนะครับสวยงามมากนะทุกคนอันนี้ อ่า ในส่วนของตัวเบาะนะครับทุกคนอันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังนะครับอันนี้ สไตล์ดีไซน์ของเบาะนะครับก็สวยงามนะครับอันนี้ ดูน่าใช้งานนะครับ เป็น Mazda สาม นี่คือรถเก๋งไซส์กลางนะครับ ที่จะบอกว่าดีไซน์นะครับ ดูล้ำสมัยมากกว่าพวก Toyota Honda อะไรอย่างนี้นะครับแล้วดีไซน์ของเขานะครับ อันนี้ดีไซน์มันสวยงามนะอันนี้น่าใช้งานนะครับออปชันของเขานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนคันนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มีปุ่ม push start มาให้นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มนะครับ ก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ อันนี้ในส่วนของตัวเลขไมล์นะครับ ทุกคนอันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ อันนี้เลขไมล์สวยมากนะ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เลยเนาะอ่าที่สำคัญนะครับ Mazda สาม นะครับคันนี้นะครับยังมีจอ Head Up Light Display นะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นจอนะครับที่เราสามารถดูมาตรวัดนะครับ ความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับ จากตรงนี้เลยนะครับ คนขับก็ดูง่ายดายมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาก้มดูตรงส่วนของตรงมาตรวัดตรงนี้เนาะอ่าถัดมาในส่วนของตัวแอร์นะครับ อันนี้อาจจะขัดหูขัดตาหน่อยเนาะ เพราะแอร์ปกตินะครับ เราจะชินกับพวกแอร์ดิจิตอลนะครับทุกคน แต่นี้ก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ ที่สามารถปรับมือหมุนได้เนาะ อันนี้นะครับ ตัวแอร์ของเขานะครับ อ่า ถัดขึ้นมาครับในส่วนของตัวจอครับ อันนี้นะครับจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับทุกคน อันนี้นะครับ ก็รองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะทุกคนอันนี้ เห็นไหม ดีไซน์ของ Mazda เขาดูเท่นะอันนี้น่าใช้งานนะครับคันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน อ่าถัดลงมาครับในส่วนของตัวเกียร์ครับทุกคน อันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับหก สปีดนะครับทุกคน ที่สำคัญนะครับยังมีโหมด Sequential Shift Mode มาให้นะครับ เป็น Manual Mode นะทุกคนสามารถบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เลยนะครับ อันนี้ได้มาถึงหก สปีดเลยด้วยเนาะ ที่สำคัญมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะจอดมาให้อีกด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยและรถคันนี้นะครับ Mazda สาม คันนี้นะครับยังมีโหมดสปอร์ตมาให้เราเล่นอีกด้วยนะทุกคนเพียงแค่เราดันขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นโหมดสปอร์ตขึ้นนะครับ ใครที่ชอบขับขี่ด้วยความรวดเร็วนะครับ หรือเร่งแซงอะไรนี้ก็สามารถใช้โหมดนี้ในการช่วยเหลือได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับของทาง Mazda สาม นะครับเขาจะคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเราทุกคนนะครับทุกคนก็ยังมีเขาเรียกว่า Center Command นะครับสามารถควบคุมจอนะครับวิทยุได้นะครับ จากตรง Center Command ตรงนี้เลย เราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปิดเสียงลดเสียงได้จากตรง Center Command ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนเบรกมือนะครับ อันนี้ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะทุกคนดันขึ้นมาก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีสีขึ้นสีส้มอย่างนี้เนาะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ครับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multi-function นะครับก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้จากตรงพวงมาลัยเลยนะครับ มีปุ่มวางสายรับสายอีกด้วยเนาะที่สำคัญนะครับยังมีระบบควบคุมความเร็วนะครับ เป็น Cruise Control มาให้อีกด้วยนะครับ ขับขี่ไปไหนก็สบายนะครับอันนี้อ่าประมาณนี้นะครับในส่วนของออปชันภายในตัวรถของด้านคนขับนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับออปชันก็เยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับ Mazda นะครับพวงมาลัยนี้ก็เบานะครับนะพวงมาลัยเบานะทุกคนน่าใช้งานนะครับ Mazda สาม คันนี้นะครับแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับของ Mazda สาม คันนี้นะครับว่าจะนั่งกว้างสบายขนาดไหนเนาะตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ภายในห้องผู้โดยสารนะครับของ Mazda สาม ตัว สองจุดศูนย์ S นะครับปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเรานะครับ อย่างแรกนะครับนั่งนะครับสบายนะครับไม่ได้แคบจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้กว้างจนเกินไปนะครับแต่ก็นั่งสบายนะครับคันนี้ นี่นะครับยื่นขาให้ดูนะครับก็รู้สึกว่านั่งสบายนะพอสมควรเลยนะครับส่วนดีไซน์ภายในทุกคนนี้นะครับเป็นเบาะหนังเนาะได้เบาะหนังมานะครับที่สำคัญนะครับพร้อมกับ มีที่พักแขนนะครับพร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำมาให้อีกด้วยนะครับอันนี้ ก็นั่งสบายพอสมควรนะครับส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับลูกเล่นนะครับอาจจะมีอะไรดีไซน์ไม่มีอะไรให้เราเล่นเยอะมากนะลูกเล่นไม่ค่อยมีเยอะอะไรมากเนาะตัวแอร์ตอนหลังไม่มีให้ ยู เอส บี ไม่มีให้นะครับอันนี้ก็ที่สำคัญก็นั่งสบายอย่างเดียวครับทุกคนอันนี้นั่งสบายนะครับอันนี้ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับของ Mazda สาม ตัวนี้นะทุกคนทีนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับห้องเครื่องนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคนะครับทุกคนอันนี้นะก็คือในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับของ Mazda สาม คันนี้ของเรานะครับทุกคนมีถาดรองมาให้นะครับอันนี้เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะครับก็ไม่ได้แคบจนเกินไปทุกคนกว้างนะนี้เขาดูดีๆแล้วกว้างนะเนี่ยใส่สามารถใส่สัมภาระกระเป๋าสัมภาระได้ประมาณ สามสี่ ใบได้เลยนะครับอันนี้ กว้างพอสมควรเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับทุกคนอันนี้นะครับยังมีตัวของยางอะไหล่มาให้นะครับพร้อมกับเครื่องมือนะครับเครื่องมือมีให้อยู่ครบนะครับอ่า ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของห้องเครื่องนะครับของ Mazda สามคันนี้นะครับเป็นยังไงเนาะ อ่า ครับผมนี่คือในส่วนของห้องเครื่องนะครับของเจ้า Mazda สาม สองจุดศูนย์ S ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเรานะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับสามารถรองรับเชื้อเพลิงสูงสุดได้ถึง อี แปดห้า นะครับทุกคนจะเติม เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะครับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้หมดเลยนะครับคันนี้นะครับก็ลักษณะดีไซน์ห้องเครื่องนะครับคันนี้สวยงามนะทุกคนน่าใช้งานเลยนะครับที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับทางเรารับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้นะครับเรารับประกันระบุลงในสัญญาอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ ผมต้องขอบอกไปก่อนนะทุกคนราคาเปิดตัวป้ายแดงคันนี้นะครับเกือบล้านนะครับเปิดตัวอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับอีกแค่หมื่นสองก็ถึงล้านแล้วทุกคนแต่ตอนนี้นะครับเราราคาขายขายมือสองทุกคนเราขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับทุกคนลดไปถึง ห้าแสน บาทนะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาป้ายแดงเลยนะทุกคนคันนี้นะครับก็ขายถูกมากนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะและใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นนะครับรถรุ่นอื่นอยากให้รีวิวรถคันไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์สวัสดีครับ